FC ทุกท่านนะ
เอ้ยไม่ต้องหาแล้ว
ไปเร็วเร็วเร็วเขา ก็ต้องไปจอที่นู่นเลย
ใครจะมาทันใครจะมาไวอย่างค่อยเนี่ย
โอ้โหลงแล้วลงแล้วอ่ะ
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรเสือ
ปลาแซลมอน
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 โอ้โหไวมาก
ลงกระทะแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วอันนั้นบ่
โอ้นั่นพี่หมวยใช่ไหมเนี่ยพี่หมวยไม่ใช่ครกใช่ไหม
ฮะ
ใช่ครกไหม
เอาไม่แล้วค่ะ
ตำแล้วนะคราวนี้
อยู่ตำของอยู่แล้วเก็บมะละกอให้ไอหน่อยนึงเพราะว่าอยู่ตำเผ็ดแล้ว ของไอ
หนูตำนิดเดียวเหมือนกัน
เอาแค่นี้แล้วก็มีไอ้นี่หน่อยนึงล้างมือก่อนมือสกปรก
มันก็เห็ดเนี่ย
นี่ก็ ผัดกะเพรา
เอาไปบ้านไปบ้านกินนะวันนี้
เดี๋ยวค่ะ
ตำมันโทแล้วไปก็
แม่ครัวไม่มีผ้าเช็ดมือ
หลายตำหลายตำ
เธอจะกินของฉันได้เหรอ
อ่า
เธอกัดลำไส้เลยนะ
อะไร
น้ำยาใหญ่
ปลาร้าแล้วอยู่ไหนปลาร้าแล้วน่ะ
ไฟมันแรงหน่อยนึงได้ไหม
ไฟแรง
เร่งตรงนั้นเลย
มาปลาร้าปลาร้า
เร่งเร่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เรา
ตรงหัวไม่ต้อง
เดี๋ยวนี่ตรงหัวนี่
เอาของครัวกลางไปเราคืนเขาหรือยัง
อืม
เอาสีแดงมา
โอเค good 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 good
เอาสีแดง สีเอาสีแดงอีกเอาสีเดียว
หน้าไม่ครัวก่อนนะ
อื
โอ้โห
ม
เราจะได้จับ้รู้
โอ
ของเราไปก่อน
ทางโน้นตำทางนี้ผัด
เอาสีแดงก่อน
ทางนี้ตำทางนี้ผัด
รู้ว่าจะจำไม่รู้ว่าไม่มี
เรามีซีอิ๊ว
เราเอาของครัวกลางไปกี่ขวด
กับ
อืม
เราจำได้หรือเปล่า
น้ำมันหอย
จะเอาซีอิ๊วอะไร
จำไม่ได้
พี่หมวยไม่ใส่ชูรส
ได้ละ ไม่ใช่
ไม่ใส่นะแกไม่กินชูรส
แล้วเอาไปเลย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเชฟจาก阿拉斯ก้าเลยแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โห
เชฟจาก阿拉斯ก้าเลยนะ ผัดอะไรนะผัดกะเพราปลาแซลมอน
โอ้โหดู
ยังไม่ เห็นคนทำเลยคิดดู
อู้นาน่าน้ำลายไหลเลย
ฮะ
กระทะด้วยไม่ธรรมดา
ขนาดคนทำนี่ไม่ธรรมดานะ
เออเฮ้ย
บังหมดเลยอ่ะ
เขาไม่ใช้น้ำมันด้วยเหรอ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัย
ฮะ
ไม่ใส่น้ำมันด้วยเหรอเนี่ย
รุ่น
ใส่ก็ใส่นิดเดียว
ใส่แล้ว
ใส่นิดเดียวเขาใส่นิดเดียว
จะไปใส่มันเยอะแยะ ไขมันอยู่ตรงนี้เยอะแยะไป
<laughs> โอ้โห
โอ้
โอ้แรงไปไหมไฟแรงไป
มา
ลดไหมลดไหม
นี่แหละไฟแรงๆนี่แหละดีแล้ว
ไม่มีการผัด
โอ้โอ้ยโอ้โห
หันมาทางนี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราค่อยเบาไฟ
อืม
อ๋อ
พักอะไรยืนรอปลาร้าอยู่พักที่ไหน
เอาทำไมต้องเปิดไลท์ด้วยเหรอ
อืม
อ๋อ
อืม
ถ้าได้ยินเสียงโคก
เยี่ย
มันอัตโนมัติ
ฟังแล้วก็คึกคักมากรอปลาร้าอยู่
เออเอา โอ้โหนะ FC อืม
เออ
โอ้โอ้ควง
หวย
เออ
กระทะควงกระทะเอ้ โอ้โหมาทุกปีตื่นเต้นทุกปีเลย
นี่เราต้อง
พวกเจ้าเชียร์พวกเจ้าเชียร์กลัวปลามันหลุดกระทะใช่ไหม
ทางนู้นทางนู้น
กลัวปลาหลุดกระทะ
โอ้
บินโดรนอันนี้บินโดรน
เอามุมสูงบ้าง
แอนเอาไอ้นั่นมาให้หน่อยเอากะเพรามาให้หน่อย
ฮะ อะไร กะเพรากะเพรา
กะเพรากะเพรามากะเพรามา
กะเพรากะเพรานี่ไงกะเพราอยู่นี่เด็ดแล้วเรียบร้อย
สุดท้ายละ
อ่ะเจ๊
อันนี้น้ำตาลชายแดงใช่ปะ
ค่ะ
อืม
ปนกัน
โอ้โห
อืมกะเพราฮะ
ผัดปลาแซลมอนนี่
น้ำตาลทรายแดง
อ๋อน้ำตาลใส่นิดเดียว
ใส่ปลาร้าด้วยไหมคะพี่หมวย
นิดเดียว
น้ำตาลใส่นิดเดียว
ฮะ
ใส่ปลาร้า
ถ้าคนไทยเนี่ย
โอ้
ไหมคะ
เขาจะ
โหดู
เอาเบาไฟลงหน่อย
เน้นหวาน
เอา
ผัดปลาแซลมอนนี่หยอดปลาร้าหรือเปล่า
เน้น จัด
ฮะ
ผัดปลาแซลมอนนี่หยอดปลาร้าหรือเปล่า
เออไม่ใส่
นึกว่าจะลงก้อนน้ำมาเลยประมาณนี้
เออใส่ครับใส่ปลาร้าไหม
โอ้ป้าแตนเตรียมรอปลาร้าแล้วเนี่ย
เออ อ่ะ
จะใส่เครื่องปรุงไม่เยอะนะฮะ
โอ้เสียงผัด
อืม
หอมเลยใช่ไหมป้า
เฮ้ยทำไมมีเคาะด้วย
โอ้
เฮ้ย
ขอน้ำ
ขอน้ำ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 
โอ้ย
โอ้
มืออาชีพ
โอ้
มาโดยเฉพาะเลย
อืม
มุมต่ำมากนี่ต่ำก็ต่ำกว่าขึ้นเลยนะเนี่ย
ตำแตงให้ตำถั่วให้
ก็ไอปองนี่หมดเป็น300,000เลยนะทำเอกสารเลยน่ะ อ้าวเสือ I love you ละ กินกะเพรา
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะทางโน้นตำแล้ว
อ่ะทางนี้ตำแล้วทางนี้ตำ
เอาใครจะเป็นเสือลองยาเสือลองปลาแล้วกันชิม
เอาชิมเสือชิมเสือชิม
แอมจะเอาสีอะไร
ไม่โดนปลาแซลมอน
แดง
ให้มันโดน
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
ถั่วตำข้าวเหนียว
อืม
มันไม่ออกหวาน
นี่แหละเป็นรสชาติที่แบบว่าไม่จัดมาก
เรียบร้อยนะ
อ่ะนี่ก็ป้าก็
ปิดกระทะให้หน่อย
ตำนะ FC
แต่มันไม่เผ็ดไง
ตำให้แอน
จะละ
ดีแล้วดีแล้ว
โอเค เดี๋ยวไม่เทิร์นเอา ใส่จานเลย
ใส่จานใส่จาน
บ้านโทษทีใส่จานให้เหมือนหน่อย
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
ใส่จานใส่จาน
ใส่จานให้เหมือนหน่อย
ตอนนี้ก็รถติดนะคะ ทางติดนะตอนนี้ทางตันแล้ว
แกะไม่ได้
ออกไม่ได้แล้ว
ถ้าคือบอกแกะแต่กันแกะบ่
อืม
เอ้ยถ้าเคี้ยวโดนพริกนะเผ็ดนั่นน่ะไอ้ปลาน่ะ ว่าไงเสือเธอว่าถ้าโดนพริกเผ็ดเนาะ
ถ้าไม่โดนพริกไม่เผ็ดบ่
เย่ เอ้าโอ้อันนึกว่ามะเขือเทศ อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ไงมะเขือเหลืองน่ะมะเขือคืนน่ะ
มะเขือเทศในตู้เย็นค่อยนะมีนะค่อยซื้อมาน่ะ
อ่ะมะเขือเทศเราก็มีอยู่ในมือสาวนี่
มะเขือ
มันมีแค่สองลูกมันมีอยู่สองลูก
ยาย
มีอีกไหม
ที่เขาลำว่าแมงกะเบอร์บินใต้เอามะเขือเนี่ยนะ
อันมะเขือคนเฮามะเขือเออมะเอิ
มะเขือเทศมีไหมไม่มีไปเอาที่บ้านค่อยน่ะ
มะเขือเทศ
มีไม่ใช่หรอ หมดแล้วหรอเมื่อวาน
มีแค่หน่วยเดียว
เมื่อวานตำไหมล่ะ
ตำอยู่เนี่ย
ตำบ่
ไม่เราซื้อมา
อันนี้เขาจะต
ซื้อมาแอนตำ
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อย
อันนี้
ขายประตูนี้ไม่ได้
ำโอ้ก็เจอ
มีไหมมีไหม
มีไปในบ้านค่อยไป
เอาย่าไป
ใจเย็นๆทุกคนหาก่อนอยู่นี่
โอ้
ไม่มีเอาไป
เมื่อวานนี้มันเหลืออยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ครัวเยอะ อันนี้ของไอนี่
อ่ะมีการแบ่งแล้วของไอแล้วตอนนั้นอันนั้นของยูนี่ของไอ
โอ้ของไอนี่พอแล้วนะแค่นี้
เออเออ
แม่ครัวเยอะว่ะวุ่นวาย
ครัวอลหม่านนะ
แม่ครัว
นานนานๆจะวุ่นวายนะพี่หมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะครัวอลวนบอกอลเวงบอก
เออ โอลวนโอลวน
ตะพีให้หน่อยแอน
ย่าไปไหน
เอามะเขือ
โอ๊ยไปเอามาทำไมเยอะแยะมาเออ
มีแล้วนะ
เอา
เอามาเสริม
เอามาเลยไปมาเถอะไม่พอหรอกเพื่อเราจะสองสามครก
อืม
แล้วยังจะตามอีกเหรอ
ใช่
แม่ได้ละแม่ไปเถอะ
เอามาเสริมเอามา
มันไม่
นี่มันพอตามแล้วได้สามครกได้อยู่
ตามโคกเนี่ยมันกระเทศฉันตามคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
โอ้นี่ของไอ
เอาป้าบอกว่าขอมาขออีก
ได้แล้วนะ
อ๋อนี่แบ่งไว้แล้ว
อันนี้
เตรียมไว้แล้ว
อันนี้ของพี่มวยฮะ
นี่ของฉัน
เตรียมเครื่องไว้แล้ว
มีการแบ่งแล้วของฉัน
โลกใส่ปลาร้าก็อร่อยแล้วเนี่ย
เย่เนี่ยสอง
แบ่งมาเลยมีพ่อยัง
พริกนี่ สองนี่ก็เหลือแล้วนี่
จ้ะ
หอมจัง
โอ้มะกอก ที่มะกอกเราขอไอ
นี่ในตู้นั่นน่ะในตู้
ที่ไปซื้อไก่ย่างแล้วขอแม่ค้าบอกแถมมะกอกได้ไหม
มีไหม
จะซื้อก็ได้เขาก็บอกว่า
ทีเด็ดมาแล้ว
ทีเด็ด
ต้องเขย่าก่อนนะ
ทีเด็ดมาแล้วทีเด็ด
อย่าลืม
ห้ามพลาดห้ามกระพริบตา
มาแกะให้เลยอย่าลืมกระปูอย่าลืมกระปูนะ กระปูหนึ่งมันยังแกะใส่อยู่
อ่ะ ใครจะช่วยใส่จาน ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
เสือเสือเสือ
โทษที
มะกอกอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
เอามาให้ปากมะกอก
เราได้มะกอก เรียกว่าอะไร ตะครัว แล้วก็มีมะเงก
มะเงกกับมะกอกด้วยกันไหม
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
อันนี้มะกอก อันนี้มะเงก
มันมีเป็นเผือมันดำนะสิ
มันใกล้กัน
ลาม
มันเป็นญาติกัน
เสื้อหน่อยเดี๋ยวก็พอ
โอ้มะกอกอยู่เน่า
ใช่ค่ะ
สุกเกินไปไหม ห่วยจะใส่แต่ปลาไหลอีกบ่
คุณชื่อ ผงปุ้งกิ้ง
ตามคลิปไว้ทุกคน ใส่แค่ปลาร้าจริงๆอ่ะ รู้สึกจะเป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
อย่าพึ่งสิ
ใส่ไปแล้วนับหนึ่งสองสามลูกตูนไปแล้ว
โชว์หน่อย
นี่อุตส่าห์ให้ปองไปออเดอร์ไว้นี่
ตัวใหญ่มาก
เยี่ยเอาจะเลือกเอาตัวใหญ่ๆ เพราะนี่มาจากอะไรนะเรนูบนได้หนีไม่ใช่แถวนี้
อ๋อ ปูนึ่งจากเรนู
เลย
เดี๋ยวผมจะเอาปูใส่
อ๋อ ลวกเลย
ว้าว
ไปแล้วเสือเสือไปแล้วเสือถอยถอย
เตะขากล้องก็อีก
เรียบร้อย
เอากระปูฮะเต็มถุงเลยท่านผู้ชม โอ้โหดู
ข้าวใหม่ปูมัน
ข้าวใหม่ปูมัน
ไม่แน่ใจฉันจะดูแล้วฉันจะทำหก
เออ
เอาว้ายตัวนี้มันเริ่มเฮิมเลย
วายแรงแท้
แม่ ว้าทีโท ปูเรนูจ้ะ
นี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย
เห็นไหม
ใหญ่จริง
เห็นไหม
นี่ตัวนี้
นู่นนู่นใหญ่กว่า
ว้าว
ตัวเมียด้วยนะเนี่ย
ตัวเมียด้วยโอ้เอาข้าวเหนียวมาจิ้มเนาะ ว้าว โอ้ยมันจะแซ่บ
จาน
เอามาอีกจานเพราะว่า
แต่มะกอกก็ต้องไม่ใส่มะนาวเนาะ
ตัวใหญ่จริงนี่
เด้อตัวใหญ่จริง
ไปกินเห็น
เออเอาปัดแมงวันเด้อแมงวันไม่ใกล้
อันนี้ไอ้ฟาง
เอาไปเลยเอาไปอีกหน่อยก็ได้
ไม่อยู่ บอบ
เออเอาไปไหว้แล้วแค่นั้นอ่ะ
เออ ให้มันชิมเฉยๆมันไม่อยู่มันไปซ่อมโทรศัพท์
แค่ติดใจ
เออ
เราไม่แน่ใจว่าเราจะเอาใส่แล้วมันจะกล้าง
พี่หมวยคิดดูนะใส่แค่ปลาร้านะเนี่ย
เนี่ย
ไม่ใส่อะไรเลย
มันไม่ต้องใส่แล้ว
นี่มันเป็นเทศพริกปลาร้า
แอนไปล้าง
พี่หมวยจัดการ
เออ
กระเด็น
โอ้ยยุงหลาย
ที่ห้องถือมา
นี่ไงจานจะกินเหรอ
ตาฉันแบบนี้
จะกินใช่ไหมกินแต่ก้ามมันเหรอ เธอนี่เห็นแก่ตัวนะ
อ่ะนี่นะคะ FC อ่ะตุ้มโฮมตุ้มโฮมฮะ
เอาโค้ว่าวันนี้มันอัดแข็งมาก
อืมนะน่ารักมากเลย FC
เออ
ตุ้มโฮม
ไม่ได้อัดแข็ง
ไม่ได้อัดแข็งนะยายกินได้เลย
แข็งมา
ยาแกไม่รู้
ว่าของไม่นึกว่าอัดแข็งของประดาใช่ไหม
ไม่ใช่ แกเอามา แกมาจากข้างนอก
จุกมาเลย
อร่อยจริงนี่ขนาดไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรนอกจากปลาร้า
ใส่แต่ปลาร้า
ใช่แต่ว่าเพิ่งจะใส่ให้มันเยอะหน่อย
อ่ะนะ FC
อีกเหรอ
แล้วก็มีไก่
นี่นะคะ FC
ค่ะพี่หมวย
เราก็ใส่มะกอกหน่อยนึงพอประมาณ
นั่นหนูกินอะไรหนูจะกินปัดแมงวันให้ด้วยมาเดี๋ยวมาปัดแมงวันให้ด้วย
โอ้อันนี้มันไม่ใช่น้ำตาล
ไม่ใช่ค่ะพี่หมวยรสดี
มันกลิ่นออกมาแบบ
ไม่มีข้าวเหนียวจิ้มนะจะกินอะไรมัน
ไม่มีข้าวเหนียวไม่มีข้าวเหนียว
ใหญ่หมวย
ไม่มีข้าวเหนียวไม่มีข้าวเหนียว
โอเคอันนั้นสำหรับของเขา
กินได้ไงวะเนี่ย
ของชูรสเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับชูรสกินแล้วเราก็จะมีปัญหา โอเค อะไรนะส้มใส่แกง แดงใส่ตำ
ใช่ค่ะอันนี้จะมีมะกอกเป็นส่วนผสม
ว้าว
ใช่
จ้าส้มใส่แกงแดงใส่
นี่แดงนะคะ
แดงค่ะ
ดิฉันจะเอาปลาร้าฝาแดงเนี่ยค่ะ ใส่ตำไม่ว่าจะตำอะไรอะค่ะ คุณมาฉันก็จะตำคุณอะฉันจะใส่ปลาร้านี่แหละ ช้อนหนึ่งพอไม่ใช่ช้อนเยอะนะ ถ้าใครไม่เชื่อก็มาลองดูฉันจะตำให้ดู ฉันมาไกลขนาดนี้ถ้าฉันไม่ได้ตำมันก็แย่ละ
บินตรงมาจาก
阿拉斯
阿拉斯ก้า
อันนี้เอามาจากคนออกก่อนเอามาเสิร์ฟแม่
เอามา
ผักกระดาว
จานพ่อเลยเหรอ
ว่าจะไปอีกแน่เลยว่า
จานห้าเดียวเธอ
ใส่ประมาณสักช้อนกว่าๆเดี๋ยวชิมก่อน
อาม่ามาแล้วมากินกับตำมะฮุ่งเลยนะ
ส่งออเดอร์ไปใหม่ไปเด้อเมื่อกี้
เว้ยสร้างว่า
ตำอนุบาล พริกเม็ดเดียว
มาสั่งปลาร้า
สองสองก็เราสองแล้ว
อ้อแม่
เผ็ดมันมีได้ไง มันมี
มันติดครบ
ใช่ใช่มันติดครบอยู่
กระเดา มันนี่มามันนี่มา
เอาให้ได้เอาให้ได้
กระปุนเฮา
โอ้กระปูนมาเฮาถ้ามันตัวใหญ่เลยปะกระปูตัว
กระปูกระปูกันเลยเนาะ
ปูนาของห้องปูคนจ้ะ
อร่อยมากเลย
ปูนะปู
ปูพระเทศ
ปูพระเทศบ้านเฮาก็มีเฮาอยู่ซ้ำนี่ล่ะบ้านเราซ้ำนี่ล่ะ
ได้
มาพี่เห็นโอ้ตัวใหญ่
โอ้ย
จริงนะเนี่ยขนาดติดครกนะเนี่ยนี่ค่อย
เออไม่ใช่กระปู
2 เม็ด
ค่อยตำก่อนไงค่อยตำก่อนไป4 เม็ดเมื่อกี้ ไม่สาคูโดยไม่หมดเลย
แต่ว่ากินไม่ได้เลยบ่เผ็ดนะ
กินไม่ได้เลยแกเผ็ดเลย
เอา
เผ็ดอีหลีรอได้เลยว้าวว้าวอยู่
โอเค
เผ็ดของจริงเลย
แต่พริกอันนี้มันเผ็ด
โอเค
นี่ดูไปถ่ายรูปแล้ว
ว้าว
เห็นไหมอันนี้แบ่งไป
มันเผ็ดจริง
ใส่จานไก่นะ
เออเดี๋ยวก่อนนะ
มันเผ็ด
เราต้องการจานอีกต่างหากอีกจานหนึ่ง
ได้ค่ะได้
หอมส้มตำมาก
อันนี้ด้วยไหม
เจ้า
โอ้ได้มาทำนี้
เอา
เขา
ไอ้แก้วน้ำสักอันไหนวะ
อยู่นี่
เออขวดโน่นโน่นไอ้ขวดน้ำที่จะกินอ่ะเพราะฉันรู้แล้วว่าฉันเผ็ด
มิวมิวเอาน้ำให้พี่หมู
เมื่อกี้เนี่ยฉันกินอยู่ขวดไหนวะจำไม่ได้
สิ่งอย่างมากเลยโอ้
เออ พี่ขอซ่อม
เจ๊ของเจ๊
เอาไปไหนละจ่าเอ็มมากินข้าว
มาเด้อมาเด้อ
โอ๊ยกล้ามใหญ่จังเลยเนี่ย ป้าเสือ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะเมนูวันนี้แซลมอนกะเพราแซลมอนนะไก่ย่างนะปูส้มตำตำถั่ว
หมดไหมไก่คะ
ปลาทู
พี่หมวยไก่เอาออกหมดไหม
เอาออกหมดแล้ว3 ถุงเอาออกมาหมดเลยไม่ต้องเอามาให้น้องน้ำมนต์ด้วยแบ่งเลย
น้อง
น้องแอนอ่ะ
ซะถุงนึงนี่
ก็แบ่งกันอ่ะ
เราก็มีตั้งหลายอย่าง
อันนี้คือเป็นตำอนุบาลนะฮะ
โอ้ทำไมมันแข็งไป
พริกกี่เม็ดนะฮะอันเนี้ย
2 เม็ดค่ะเผ็ดแล้วค่ะเหงื่อแตกแล้วค่ะ
แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะพี่หมอบอกนะ
เอานั่งไหมนั่งไหมจ๊ะ
นั่งนะคะนั่งนะคะ
ก็มีแค่มีเสือมีใครอีกนะป้าดาใครกินตามอนุบาล
ยาชี
ป้าดาป้าดากินกินด้วยกัน
มีเสือ
ยาชี
อันนี้นิ่มไหมคะ
อันนี้มัน
มันลมพัดนะ
ได้อยู่ได้อยู่
มันลมพัด
เออปองไปเอา น้ำพริกเราที่เราซื้อมาจากนครพนมอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็เหนียวอยู่นะนี่
หนักไหม
มันเย็นมันเหนียวเกิน
หนักไหมพี่
มีป้าตำอะไรอีก
หิวกินแล้วเด้อจ่าเอ็มมาเด้อ
ครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เป็นรสชาติของป้าเอง
กว่าจะได้กินข้าวที่นี่ ต้องสุดๆเลยนะ
นั่งเลยลูกนั่งเลย
อ่ะมีช้อนกลางมาเลย
ฝา
โอ้ยเผ็ด
น้ำจิ้มน้ำจิ้มยังไม่ได้แกะเลย
เดี๋ยวปองไปเอาน้ำจิ้มที่ซื้อมา โอ้ ไอ้มะกอกอร่อยเนาะ
มะกอกอร่อยไหมคะ
นี่แค่นี้
แสกตา
นะ
นี่ไงล่ะ
มีก็มี
มีกระปูด้วย
แต่ว่า
นี่จิ้มกับปูไง
อันนี้น้ำจิ้มไก่ค่ะ
อยากกินปูมากเลย
นี่นะ ข้าวใหม่ปูมันนะ อร่อยมาก
ของเรายาว
รอส้มตำ
เออนะเออคือแบบว่าน้ำพริกเมื่อกี้เนี่ยนะ ปูที่พี่หมวยบอกให้
ก็ใส่ให้เลย
เดี๋ยวเรารอน้ำพริก
โอ้ยนี่น้ำข้าวใหม่ปู
เข้าเลยเด้อใครเข้าเลยเด้อ
ข้าวแล้วก็จิ้มปู
เราจะกินตรงนี้
เดี๋ยวข้าวไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ข้าวเย็นเจี๊ยบเลย
ส้มตำลม
ไอ้จะสะตึจอสันไอ้
เจ๊ปุ้ย ปุ้ยมาเลยพี่ปุ้ย
อันนี้น้ำพริกอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้ซื้อที่ตลาดน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้อะ
เราจะวางไว้ไหนน้ำจิ้มปูบ่
ไก่
น้ำพริกปู
มีสีมือพี่หมวย
เราไม่ได้สนใครนะเนี่ย เราเป็นแขกเราเป็นเจ้าของบ้านนะ
ไม่มีใครนั่งนั่งเลย ของคอยรอน้ำพริก
แขกไม่ได้สนเจ้าของบ้านนะ
อะไรบ้าง
แซลมอนได้ไหม
เราไม่กินแซลมอนเราจะกินปลาทู เรากินพอแล้วปลาแซลมอน
ตำถั่วใส่ปูใส่กรอบอุ้ยสุดยอดสุดยอด
ไอ้นี่กล้องใครเนี่ย
จะเอง
ไม่ได้เหรอ
ไม่กล้องค่อย
อร่อยมาก
เสือกล้องเสือเหรอ
คนเดียวนะ
ฮะ
เอาไปคนเดียว
เชื่อไหมว่ากำลังนั่งรอขึ้นเครื่อง ยูเกต55อยากกินปู
ดอนเมืองอ่ะ
ใช่ นั่งรออยู่ในเกต
เช้าใช่ไหม
ใช่ใช่
อร่อย
ตั้งแต่นู่นแล้ว
ไก่อร่อยมาก
นินทา กาเลเป็นเคแกบ
บอกว่าได้กินปูสมใจแล้ว ดีใจกับพี่ด้วย
อร่อยมากกับข้าววันนี้ ไม่ได้สนเขาเอาไปลงคลิปขายกินหน้ามา <laughs> ไม่ได้สนใจ ก็แสดงว่ากับข้าวอร่อยไงแต่เอ็มเรามันจ้องหน้าเราเฉยเลยไปเห็นแล้วมันเอามันซูมหน้าเราเลย บอกว่าไม่ได้ ตายอดตายอยากมาจากอลาสก้า
ไม่ได้พูด
ไม่ได้ฉันมองตาเธอก็รู้ใจ
เขาไม่ได้พูด
ฉันมองตามันรู้ใจเลย
โอ้ย
ตามบทตามบท
ตามบทใช่ไหม
กินปูอลาสก้ามันไม่ได้อร่อยอย่างปูบ้านเรา
มาละขี้นกไง
ไม่ได้กินนาน
เสือเสือฉันจะส่งไปให้ป้านวยดู เจจะหายใจจะขาดแล้วเอ้ย
นี่
ของแท้ของแท้
ช็อตเด็ด
เอา
เฮ้ย ใส่กล้องด้วยนี่กล้องอยู่นี่เยอะ
จ่าเอ็มน่ะมันจ้องหน้าฉันน่ะ
เจ๊อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทำใส่กล้องเห็นไหมกล้องเยอะเนี่ย
ฟิน
พี่หมวยกำลังจะ ป้านวยดูนะคะป้านวยดูนะคะ
ข้าวใหม่ปูมันนะคะ
เอาหนึ่ง
ผัดจำปู
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอ้
เต็มปาก
ขอบคุณป้านวยด้วยนะคะ
โอ้สีสันน่ารับประทานมากครับ
มาเฟิร์นมาลูก
สองรอบบีมะนาวสองรอบบอกให้รู้เลยว่า
สอง
มา
ก็สามรอบเลยอ่ะ
เอามากินนี่มาอันนั้นเข้าไปเข้าไป
ครึ่งทางอะไรนี่ไหมเนี่ย
เข้าไปเข้าไป
อ้าวบังก็ไข่
แต่เธอไปเลยแต่เธอไปหาจ่าเอ็มเลย
สุดอร่อยเลยก็
ดูป้าหมวยอร่อยเลย
ไม่กลัว
บังไหม
เจ๊ป้าหมวยอะ
สุดอร่อยเลย
แล้วเรานี่มาจากนู้นใช่ไหม
ลืมเป็นสุภาพสตรีเลย
เน้นแซ่บ
ใช่ไม่ใช่ลืม
เน้นแซ่บเน้นนัว
เป็นอย่างนี้แหละม่วนดีโอเคไหม
ขม
คือคนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ว้าวธรรมชาติ
ผัดกะเพราแซลมอน
พี่หมวยใช่ไหมเนี่ย
เยี่ย
ว่าจะมากินกับส้มตำไง
อ่ะแล้วส้มตำไปไหนอ่ะ
ยังไม่มา
เอ้า
เดี๋ยวไปเอาจาน
โอ้
ร้องไห้แล้วมีคนอยากถ่ายนะ
เผ็ด
คลิปยาวคลิปยาว
ส้มตำถ้าไม่ได้ตำอีบอในเส้นมันอย่างอยู่เลย
โอ้ยอย่าเชื่อทันเขาแล้ว
ยังไม่กินมาจ้ะ
กินอยู่กินก้อน
กินยุกินก้อน
จะทันได้กินบนเนาะอย่าไปมัวแต่ร้องเพลงไอ้แมงกะเบอร์อยู่ใต้มะเขือน่ะ
สาวผู้ไทย
สาวผู้ได้เอ้ยอ่ะ
สาวผู้ไทยเจอด
ไอ้พี่กี้
สาวผู้ไทยเจอส้ม
ข้าวใหม่ปูมันแหมอร่อยไม่ใช่ปลานะปู ไอ้นี่มันจ้องเรา
มันกิน
ยายมันเล่นเราหนักมาก
นี้นะ
มันได้เคี้ยวกับปูดังไหมไม่
คือพี่หมวยอยากกินปูนานแล้ว
สมใจอยากเนาะ
สมใจอยาก
อยากเลยขอบคุณพี่หมวยนะจ๊ะกินทั้งปูกินทั้งตำกินทั้งผัดกินทั้งยำได้ขายปลาร้าด้วยค่ะทุกคน
ใครผ่านมาไม่หิวมากๆเห็นช้างเท่าหมูกินหมด จับลงกระทะให้หมด
กินส้มตำ
มันจะกินช้างทั้งตัวก็กลัวไม่อิ่มเนาะ
เออ
เป็นไหมล่ะ
ก็เดินผ่านนาข่อยมาตัวข่อยหิวซัดเลยว่ะ
เผ็ดอยู่นะ
มันพร้อม
ส้มตำเผ็ดนะ
ครับ มัน กำลังมัน
ไหนบอกแกไม่กิน
ใช่นะก็บอกเลยกินข้าวใหม่ปูมันไง
ข้าวใหม่ปูมัน
ถึงว่าเผ็ดมันเผ็ดนะ
อร่อยมาก
แต่นู่นน่ะกินเผ็ดอยู่แล้ว แต่ว่า เผ็ดเผ็ดส้มตำเป็นหมดเนี่ย
มันเหมือนกับปู
เผ็ดเกินมากกว่าแก
ตาตาไม่ใหญ่
เอายาที่หายหัวไปหาย
ไม่ได้หายหัวไม่ได้หาย
ตัวให้พูดผิดโอ้ไปหลบซ่อนอยู่นู่น ไปไทยบ้านเมื่อกี้เหรอ
หน้าเธอแหละผสมไปอีก2 เดือนไปขึ้นเลย
อ่ะส้มตำส้มตำ จัดน้ำกันจัดน้ำกันเต็มตำมาเนี่ย
ไอ้
เดี๋ยวนะ
ย่าที่หัวปลาทูเจ้าหายแล้วเด้อเจ้าไม่มาน่ะ
มันอาจจะส้มนิดนึงนะเพราะว่าเห็นมะนาวไง
หัวปลาทูหายเด้อ บัวอร่อยโอ้ลืมแอนกินข้าวกับไอ้หยัง
นี่ปลาร้าเจ
มะละกอไปเอาต้นไหนมามะละกอ
โอ้
เจไม่ต้องเป็นห่วงน้อง
เหนียว
ไม่ต้องเป็นห่วงน้อง
เสร็จเกือบแล้วน่ะ
น้องไม่ได้กินเยอะ น้องแค่ร่วมเฟรมเฉย
เราเพียงเฉย
กินข้าวอร่อยวันนี้
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้มากินข้าวกับพี่
สุด
วันนี้ไม่ได้แค่ข้าวใหม่หรอวันนี้
ๆว้าว
อร่อย พี่มาตรงวันที่แบบว่าอากาศดีมากเลยนะ
บรรยากาศน่านอน
เนาะ เมื่อวานเปรี้ยงแดดเปรี้ยงเลยอ่ะโอ้โห
มีฝนด้วยนะเมื่อกี้นะ
บรรยากาศ
ฝนมาไงวะ
ไม่ไงบรรยากาศ
แม่เนาะสงสัยมีเทพรับรู้ เรารับเสร็จแล้วเพิ่นโปรยน้ำมนต์ให้คนรู้สึก
บรรยากาศน่านอน
วันนี้จะถูกคนละครึ่งเลย จะถูกคนละครึ่งนะ
อะไรคนละครึ่ง
อ่านเจ้าจะมามองก้อนเมฆ
หนูยังไม่ได้ซื้อสักบาทเลย
อ้าว ตายแล้ว
ฉันซื้อลอตเตอรี่5 ใบ
ก็เพิ่งเห็นนี่ไงแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ไปลำแล้วก็
ก็มาออกมาที่ไหนกันเลย
พอมันจริงก็นั่งร้องไห้
ยานมือค่ะ
เพื่อนงานหนูฝันแล้วคน หนูฝันว่าหวยออกแล้ว
เอองวดที่แล้วอ่ะ
อืม
มีอยู่ค่ะมีอยู่
ที่มันออกอะไร89ใช่ไหม
อืม
หนูก็โทรบอกเจ๊หมวยว่า
เอาปุ๊เขาไม่กินเหรอ
กินจ้า กินค่ะ แต่ว่าหนูช่วงนี้ยังไม่อยากอันนี้
กินข้าวเสร็จ
ไม่สบาย
ไปไก่ฟองนะ
ทานกันก่อนเลย
เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวลุงกินข้าวเสร็จเราไปไก่ฟองกันเลย
เยอะ
เออไปงี้ไปนี่ไปนี่
ไปขับรถ หนูอะ หนูพูดนะคะนี่ว่างแล้ว
หัวปลาแซลมอนนะมีอยู่บอกคุณหมวย
893 89
ฮะ
หัวปลาแซลมอน
หัวปลาแซลมอนมีอยู่บ่
โอ้เขาจะเอามามันไม่หัว
ย่าจองหัว
น้ำมันออก898
ข้ามน้ำข้ามเลยมาเอาเนื้อมาตัว
มืดจน
งวดนี้
มืดจนทุ่มได้193
นั่นแหละ งวดที่แล้วอ่ะหนูบอกเจ๊ว่า แล้วทางที่มันยังไม่ออกนะทำมา เฮ้ยมันจะออกมันคงไม่ออกหรอกมั้ง
ไอ้มันกี่โมงแล้วมัน
ไก่อร่อยนะ
หนูก็ไปซื้อไม่งวดที่แล้วมันออกไปแล้วแต่งวดนี้ไม่รู้ไม่ได้
รู้แล้วรู้แล้ว
ไก่เมืองนอกมัน
งวดนี้ไม่รู้
15 นาที ไม่ทัน ไม่ทันแล้ว
ไก่เมืองนอกไม่อร่อย
งวดนี้ไม่รู้
ไก่ที่นี่อร่อย
แต่เห็นว่ามันเป็นสูงๆเห็นเมฆอ่ะ เป็นกลมๆอันนี้ก็
ไปดูแล้วก็มีชื่อค่ะ
อันนี้ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเขาหรอก
ไม่รู้เรื่อง
ฮะเป็นห่วงเรา
ไม่เอาอันนี้ไปแบ่ง
มาแล้ว
กินฝั่งนู้นบ้าง
ไหน
เนี่ย ไม่กินอะไรฝั่งนู้น เอาแบ่งไปแล้วนิดนึง
แบ่งไป
แน่นจังแท้
แบ่งไปเลย
ต้องใช้กันไกรตัด
เยอะๆมา
เดี๋ยวมีชุดสองนะ เนี่ยที่รักเดี๋ยวมีชุดสอง
อ๋อ
มีต่อชุดสอง
Thank you
เหรอ
โอ้
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรกินด้วยเหรอ
ถังมาใส่น้ำแข็ง
ไม่รู้จักมากินอยู่ เสร็จอยู่นะ
ตำไฮสคูล
มันซีก็ได้เลย กินก็ไปกัดกระดานขนม กิน กระดาษ
ตำไฮสคูล
ไม่ได้กินปูบอสกินไข่
อร่อยสิ
อันนี้มันกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแซลมอน
อืม
จิ้มมันฉีกมันจิ้มซอส
อ๋อแบบ
เนี่ยปูมกำลังมัน
สดเลยงั้นนะ
เกี่ยวข้าว
อืม
ลงไป
เราเกี่ยวข้าวปูมจะมัน
จิ้มกับซอสปลาเค็ม
หน้านี้มันมันอยู่แล้ว
ไม่มีวาซาบิบีบใส่
เออยอมเสียค่าตั๋วเครื่องบินมาหน้านี้ข้าวใหม่
ข้าวไหมปลามัน ปูมัน
ปูมัน
อร่อยจริงนะหน้านี้นะ
เจอประดาโดนกับข้าวนะ
อืม
มีแต่คนว่ายายหมวยทำไมไปเมืองไทยทุกทีไหว
อืม
มากินข้าวใหม่
ที่เที่ยวก็ต้องมีที่เที่ยว เอาอีกไหมล่ะแป้งปู
มารีแลกซ์ทำงาน
ซุปเลยเหรอวะข้าวเจ้าเฮาน่ะกินได้แล้วเหรอวะข้าวเจ้าเฮากินได้
นี่สำหรับวันนี้นะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ทานข้าวนะกับพี่หมวยอาลาสก้านะก็เขาเรียกมีปีหนึ่งที่มาเยี่ยมเยียน
ปอไหน
ที่วังปู่นะคะค่ะ ทุกคนในคงจำกันได้นะวันนั้นที่พี่หมวยมา
ป.6
ปีเมื่อปีที่แล้วนะก็จะนั่งโต๊ะยาว นะ
ป้าและน้องละมนไม่กินข้าว
วันนี้ก็
กินแล้วค่ะ
ไปทานข้าวนะร่วมกันนะ FC นะเดี๋ยวจะมีทานชุดสองนะ FC จ้ะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้วทีนี้
เตรียมเรียนพิเศษแล้วนะครู
โอเค สวัสดีค่ะคืนนี้ก็กินอิ่มจบอิ่มแล้วค่ะก็ยังกินอยู่ค่ะสนุกมากค่ะ
28 นาที